Will you come play with me? Please? I don't want to be alone. We can play forever.
And ever.
Let's go.
นะคะตอนนี้ก็จะพาทุกคนไปบุกหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านร้างโดนผีซอมบี้บุกอีกแล้วนะคะทุกคนอ่าโอเคแล้วก็ลุกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าปืนกลจะ
Oh my god.
ปืนกลน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่าน้ำหวานมันลงแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็โอเค
Wow.
ลุกแล้วโอเคมาเรามีปืน shotgun นะคะ แล้วก็มี bandage อยู่สองอันนะคะเออมามามาเราพร้อมเลยมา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 แม่มาอ่ะยิง ยิงไปอ่ะมึงมั่นมึงมั่นเออมึงมั่นมึงมั่นเออ drop ปืนนะคะหยิบขึ้นมาใหม่ได้หยิบขึ้นมาได้ได้โอเคหยิบหยิบหยิบเออน้ำหวานโดนลุมน้ำหวาน
Why are you crying?
โดนลุมมามามาไหนดูซิตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายมาบุกหมู่บ้านนะคะ เราต้องการปะทะนะเออมาเลยมาเลยโอ้โหเยอะจัง
Two thousand years later.
ก็คือฉากนี้น้ำหวานนะคะ บอกว่าให้เราขึ้นรถไฟกลับเถอะ เพราะว่าเอิมเหมือนว่ามันมืดแล้วก็น่าจะอันตรายด้วยเลยรีบไปหาป้อมกันเพราะว่ามันตอนนี้มันหกหมื่นเมตรแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะเจ็ดหมื่นแล้วก็จะจบเกมแล้วก็เลยบอกว่าเออนั่งรถไฟกลับกันเลย แต่เราไม่กลับค่ะ เราบอกน้ำหวานว่าอยากอยากอยู่ต่ออยากเคลียร์ให้หมดอยากไปโบสถ์อย่างนี้ นางก็ไม่ฟังนะคะ นางก็ขี่รถ
Hi. No, thank you. No, thank you. No, thank you. Sorry.
Three, two, one.
ไฟค่ะ <laughs> ส่วนน้ำ
Let it out. <laughs> Let it out. <laughs>
Wow. Wow.